นบเนียนได้โล่กับความแตกต่างของผมและเธอครับ สวัสดีครับ ผม mr.blue นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Week Read Manga ep สิบสาม นะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้นะครับ ผมก็จะมาบอกความรู้สึกหลังจากที่ได้อ่านเรื่องเพื่อนเกรียนข้างโต๊ะเล่มสองกับคุณอันโจหยอกนักเพราะรักนะเล่มสามนะครับว่าผมรู้สึกอย่างไรหลังจากที่ได้อ่านสองเรื่องนี้จบนะ มาเริ่มกันเลย มาเริ่มกันที่เพื่อนเกรียนข้างโต๊ะกันก่อนนะครับ ในส่วนของเล่มสองนะครับ เอาจริงๆก็ไม่มีอะไรให้พูดมากหรอก เพราะไม่ต่างจากเล่มแรกมาก แต่อ่านไปบางตอนก็แอบเวอร์เหมือนกันแบบได้ไงอะดูล้นนะ อะไรจะขนาดนั้นประมาณนี้ มีตัวละครใหม่ที่คิดว่าเซกิกับโยโกอิเนี่ยคือแบบจิ้นกันอีกนะ แอบเบื่ออยู่บ้างเพราะว่ามุกค่อนข้างซ้ำ แต่บางตอนเนี่ยเขาก็พยายามเปลี่ยน location ซึ่งก็โอเคนะ เล่มสองเนี่ยความรู้สึกส่วนตัวก็คืออ่านได้เพลินๆนะแก้เบื่อได้ครับในส่วนของเรื่องคุณอันโจเนี่ยเล่มสามเนี่ยไม่ได้อ่านนานจนลืมชื่อตัวละคร แต่พอกลับมาอ่านจนจบเนี่ยยังชอบเหมือนเดิมเลยนะครับ ถึงเรื่องนี้จะเอื่อยไปหน่อยนะ ที่จริงเป็นตั้งแต่เล่มสองแล้ว ที่ผมบอกว่าเอื่อยก็คือการปูเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างเอื่อยในบางตอน ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเรื่องนี้ถึงปูเอื่อย คืออ่านไปช่วงแรกอ่ะมีความรู้สึกว่าเบื่อ <laughs> เบื่อไปพักหนึ่งพอตามไปถึงตอนที่ท้ายเออมันเริ่มสนุกขึ้นว่ะ เป็นหลายๆตอนมากเลยเป็นตั้งแต่เล่มสองละแต่อ่านเพลินดีนะครับ ที่สำคัญเนี่ยเรื่องนี้ถึงอันโจจะเป็นสาวขี้แกล้งนะแต่แตกต่างจากทากากิกับนางโงโทโร่มากเลยนะ เรื่องนี้มาในแนวความรักมากกว่า ระหว่างสาวแก้วกับหนุ่มเนิร์ดเนี่ยเพราะสถานการณ์ในเรื่องเนี่ยแทบไม่ค่อยแกล้งกันเลยนะมีแต่อะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอด ซาโต้เนี่ยก็เริ่มคิดหนักเกี่ยวกับคุณอันโจแล้วนะว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับเธอกันแน่ ส่วนผมอ่ะชอบคู่รองมากกว่านะ เหมือนมาแย่งซีนอ่ะโทโยดะกับอินุยามะเนี่ยคือถึงความสัมพันธ์จะคลุมเครือ แต่อนาคตนี่ผมคิดว่าไม่แน่นะ คู่นี้ก็ใช้ได้อยู่นะ โดยรวมเล่มสามเนี่ยผมอาจจะเฉยๆในหลายๆตอน แต่ moment เนี่ยก็โอเคเลยนะ อ่านเล่มนี้จบอ่ะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนมุมมองของผมไปค่อนข้างที่จะเยอะ มันไม่ใช่แนวแบบสาวขี้แกล้งที่ผมเคยอ่านมาแล้วในหลายๆเรื่องอ่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เกินคาดดีนะครับสำหรับคุณอันโจนะอ Week Read Manga ep สิบสาม มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่อ่านสองเรื่องนี้มาแล้ว รู้สึกอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ mr.blue review กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากนิยายในเว็บเด็กดีด้วยนะ สวัสดีครับ ที่จริงก็พอทำรายการนี้ขึ้นมามีความรู้สึกว่าเหมือนรักกันอ่านยังไงไม่รู้แฮะ
走り出すベクトルの到達空欄に書き込む答えは何？